ท่านบอกคุณเฉลิมขอบใจ บอกครับเมื่อมีหน้าที่ผมต้องปฏิบัติและผมปฏิบัติได้จริงๆไม่เชื่อลองมอบให้ที
ต้องบอกว่าเป็นการเปิดเวทีปราศัยที่มีความสุขมาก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  ขอเสียงคนอยากปลดหนี้ดังๆค่ะ
ขอเสียงคนอึดอัดคนรำคาญประยุทธ์เต็มทีแปดปีออกไปแล้วใครเห็นด้วยใครโยหัวร้อนดัง
ผู้นี้ค่ะคือผู้ที่อาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ขอเสียงปรบมือให้เศรษฐาทวีสินค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปร่วมกัน ขอบคุณผู้สมัครนะครับทั้งสี่
ที่หยั่งรากลึกในสังคมไทย ปัญหาแรกเลย ยาเสพติด นะครับอันนี้ เวทีธรรมดาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมจะพูดเป็นเรื่องใหญ่ แต่วันนี้ มี ผู้บริหารพรรคระดับสูง อดีตรองนายกความเชี่ยวชาญทางด้านการปราบปรามยาเสพติด ท่านเฉลิมอยู่บำรุงครับ ผมในฐานะ แต่ว่าท่านอย่าเอออนะครับลองเอ๊ะซะบ้างว่าเอ๊ะ ก็เขาเป็นรัฐบาลอยู่ปัจจุบันน่ะ ถ้าทำได้อะ ทำไมไม่ทำทุกคนก็ได้ผลประโยชน์เพราะถ้าเกิดพี่น้องมีเงินเยอะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ร้านค้าก็สามารถค้าขายได้ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวรัฐบาลไม่มีเงินพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเรามีวินัยทางด้านการเงินการคลัง
และวันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะพาคนไทยทุกคนไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยค่ะ
และนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยบุคคลที่จะถือธงนำบุคคลที่จะพาเพื่อไทยเข้าทำเนียบรัฐบาลบุคคลที่จะจับมือพาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศหลุดพ้นออกจากหลุมความยากจนที่เราอยู่มาตลอดแปดปี
นายกจากพรรคเพื่อไทยเศรษฐา ทวีสิน
เสียงก็เสียงเสียงเพื่อไทยฟังผลดั
เสียงเสียงชาวบางพลัดดังๆผู้นี้ค่ะคือผู้ที่อาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ขอเสียงปรบมือให้เศรษฐาทวีสินค่ะ
คนรุ่นใหม่ เป็นครั้งแรกที่เข้ามาสมัครขอคะแนนเสียงจากพี่น้อง เป็นคนที่พรรคเพื่อไทยคัดสรรมาอย่างดี รู้สึกถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน วันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม ผม
โอ้ โอ้หนาวไหมเนี่ย ห้องหนาวไหม เราทัดทั้งตู่ทั้งป้อมหนาวเรียบร้อยแล้วผมขอกราบขอบพระคุณและกราบลาพี่น้องโดยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณพลฝั่งธนพันลบอยู่บำรุงค่ะพี่น้อง และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้สมัครเขตและผู้สมัคร
พี่น้องผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ ขอปิดเป็นความลับชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ ชอบไหมเนี่ย อาศัยอย่างนี้ชอบไหม ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ สี่เมตรร้อย สมัยผมปราบยาเสพติด ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นคนมอบหมายของมีโพเดียม ไม่มีพูดไม่ออกพอมีแล้วพูดออกแล้วพูดไม่หยุด พันเอกขี่มาลัย เองไปเห็นประยุทธ์ขี่ม้าขาวที่ไหน